มามึงรู้จักนายหอยทมินไหม มึงมา เลิกงามยามดีที่เราจะพาพี่โดเนี่ยมาโดดร่มกันคุณผู้ชม ก็โดดเลยละกันตื่นเต้นว่ะจะได้ลองใช้ skill ใหม่นะครับผมจริงๆมันก็ไม่ใช่ skill ใหม่หรอกนะครับแต่ว่ากูเป็นผู้เล่นใหม่ไงมันก็เลยใหม่สำหรับผม มีคนไหม ปองปอง ฟาร์มตัวแตกอีกแล้ว โอ้ยหมัดมันเท่จริงๆอ่ะโอ้โหมาถึงเจอปืนที่รักเลย อุ้ย ไม่คิดลงมาไม่มีคนนี่หว่า แล้วหัวใจมันล่ำร้องด้วยดิคุณผู้ชม อยู่ไหนวะ ตรงนั้นลงคนหนึ่งถึงไหมยิงถึงไหม ไม่ถึงวิ่งไป มาดิ มาดิ เอาไปก่อนศพหนึ่ง ไอ้ตัวลงที่หลังอ่ะเดี๋ยวมึงคือศพต่อไปนี่อยู่ตรงหน้าด้วยนี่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 มานี่หนูมานี่หนู ไป อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เด็กมันดื้อคุณผู้ชมเอาไงดี เด็กมันดื้อ จะตีตายเลย คือถ้าผมลงมานี่ผมได้ปืนนี้คือผมขี้โม้ได้เลยอ่ะมันคือปืนที่ถนัดมันอาจจะไม่แรงหรอกแต่กระสุนมันลั่นเร็วในการลั่นเร็วเนี่ยมันอาจจะมีสักดอกนึงอ่ะฉลับไปโดน <laughs> ไงมีดผมสวยป่ะ สวยทั้งตัวตอนนี้แต่ยกเว้น skin ปืน <laughs> นี่อะไร FAMAS นี่ FAMAS นี่มันเป็นปืนที่ยิงเป็นชุดใช่ไหมท่านผู้ชมเป็น burst mode นะครับใช่ปะน่าจะใช่เท่าที่ผมจำได้เนี่ยนะครับโอ้มีที่ซ่อมเกราะด้วย AK ละกันอย่างน้อย AK มันก็ยิงแบบยิงรัวเพื่อนๆเลือดลดไป กูรู้อยู่แล้วล่ะ อุ้ย เออตัวเองไม่หันมามองเขาหน่อยเหรอตัวเอง กลัวเขาอะดิ นี่ไง บอยหันมามองก็ปาใส่หัวเลยละกัน แอบไปลองใช้มีดมาหุยมีดแม่ง damage ทีเดียวร่วงได้เหมือนกันนะลองไปแอบมาแล้วลองมาใช้ในคลิป ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับใครที่คอมเมนต์ไม่ดีไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็พูดตรงๆว่าแบน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นคือท่านผู้ชมครับเกมนี้เนี่ยหลายๆคนทราบว่าโอเคมันเป็นเกมที่เปิดมานานแล้วก็จริงแต่ว่าท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าผม เล่นอะก่อนมาทำคลิปผมพูดตรงนะผมเล่นไม่ถึง5ครั้งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอโอกาสได้ฝึกฝนได้แบบเรียนรู้หน่อยนะครับท่านผู้ชมเข้าใจผมเนอะ ท่านผู้ชมพยักหน้าอยู่ตอนนี้ลองซื้อของหน่อยไหม ผมมาซื้อไอวอล กระเป๋าเต็ม อดมีไอวอเยอะๆเลย ไปเราไปล่าคนดีกว่าท่านผู้ชม เห็นนะในคอมเมนต์น่ะเฮ้ยไอปีมันขับรถแค่นี้เองขับชนคนไม่ได้เลย โผล่สักตัวดิสัญญาเลยเข้าหน้าท้องมึงอ่ะ กูจะเสียบเข้าหน้า เป้งอ่ะ กระเด็นไปดิ ระยะนี้ได้ไหม โอ้ยไม่โดนสักเม็ดเลย ฝั่งขวาก็มีนะครับ วิอยู่ด้านบน ใช่ไหมเดี๋ยวเอาชิ้นนี้ก่อน โอ๊ยนั่นไงเข้าหัว กูมีบาเลียมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิกูมีบาเลียโถ่แป๊บนึงขอปั๊มยาก่อน นอกจากมีไอวอลแล้วพี่ยังมีบาเลียครับน้องวันนี้พี่พาพี่โดมาลงสนามเด็กๆหนีเก่ง หนีเก่ง เด็กดื้อต้องโดด เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ โดนอะไรนะ ตั้งไอวอลผิดนะ เราอย่ามองว่าผู้เล่นในสนามคือบอทบอทก็มีหัวใจ โชว์อีกเล่นไปเลยลาการ งานเจ็บตีเนี่ย ทำไมไม่โดนหัวเฮ้ยต้องคุยกันว่ะ GM ทำไมไม่โดนหัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเอามันซุนมันซุนอุ้ยแม่งครึ่งหลอดแม่งครึ่งหลอด ผมพยายามงัดขึ้นหัวตามที่ท่านผู้ชมสอนแล้วแต่ท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าผมเพิ่งเล่นนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็แบบไม่ได้ดั่งใจทุกครั้งหรอกโอ้ ยจะร้องไห้ ตื่นเต้นตื่นเต้นว่ะโอ้โห11 คิวเชี่ยบอทล้วนๆเลย <laughs> ไม่ใช่บอทอย่างที่บอกบอทก็มีหัวใจ เราจะไปดู คุณเคยเห็นบอทวิ่งอย่างนี้เหรอปกติมันไม่วิ่งอย่างนี้ กูได้คาตานะแล้วมาแล้วผมได้ปืนอะไรมาวะเนี่ย นี่คือปืนอะไรอ่ะสไนเหรอ เปิดใช้งานหมดปืนกลเอาปืนกลเหรอไอ้ยา เฮ้ยลองใช้ดิลองใช้เผื่อดีเผื่อดีผมไม่อย่างเท่ท่านผู้ชมดูดิเท่ปะ โอ้ยอย่าออกทีไรเม็ดเลยโอ้โห ขอบไม่น่ามีแล้วนะครับ เปลี่ยนปืนไหม ตรงนี้แหละก็น่าจะมีคนนั่นไง กูให้โอกาสมาอีกครั้งหนึ่ง อะไรมันจะยิงยากปานนั้นอะไรมันจะยิงยากปานนั้น ปืนอะไรครับเนี่ยอยากเปลี่ยนปืนมาก ในบ้านมีไหมในบ้านมีไหมไม่มีไม่แต่ scope ครับแล้วใส่ scope ไม่ได้ด้วยนะอันนี้ศพที่เรายิง ใช้ปืนเดียวกันเลย <laughs> มันกลายเป็นปืนยอดนิยมตั้งแต่เมื่อไหร่ ตรงไหนนะเจอแล้ว หายไปไหนแล้ววะแสดงว่ามันต้องมีอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งซ้ายดิเพราะว่ามันเมื่อกี้มันยิงกัน ใช่ไหม คุยใครวะเนี่ย อ่านเกมไม่ขาดปิมอ่านเกมไม่ขาดด้านหน้าเราอาจเจอโอ้แน่คนละตัวคนละตัวกันแต่ได้ สวยปิมสวยสวยสวยโอ้โหยึดแค่วงแค่นี้เหลือ27คนกูถามจริง เจ๊ ระยะนี้ไม่ได้โอ้เข้าหัวไม่ได้จะโชไม่ได้เข้าหัวเข้าตัวฮะ เก็บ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 ไม่มีเลยอะปืนว้ายแหละซอน มึงอีกแล้วอ่ะ ทำไมมันชอบตามกูวะ โอ้ยเชี่ยด้านหน้ามีคนยิงกัน มึงสัตว์ red zone ก็ red zone ดิ กูขอคิวก่อนกูขอเน้นคิวก่อน โอ้ยเชี่ย สัตว์เอ้ยแย่งบอดกูไม่ใช่แย่งคิวกู โอเคหลบหลบไปไปไปหลบหลบ ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้ตามที่คนดูบอก ใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้ปลอดภัยโอ้โหตรงนั้นตัวนึงจำไว้จำไว้ ไอ้ไง อุ้ย อุ้ยชักไป ไอ้มันจะดึงหัว มาดิ ล่วงไป เฮ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตกเหงื่อแตกอุ้ย ขึ้นลำแล้วขึ้นลำขนาดอุ้ยเข้าหัว ตายดีตาสวย สวยสวยปิมสวยเอาอีกอีก นิดเดียวอ้าวไอ้แย่งบอดกูไอ้ไม่ใช่ไอ้แย่งคิวกูอีกแล้ว แย่งคิวกูเหรอ คืออยู่สูงเนี่ยโอกาสที่เราจะยิงโดนหัวเนี่ยนะครับมันมีเยอะนะฮะตัวเองมานี่ อย่าดื้อสินะหัวโผล่นะหัวโผล่นะตัวเองอ้าวหัวโผล่นะ เล็งเหอะ หัวโผล่นะอู้ทำไมมันเยอะไปหมดเลยวะเนี่ยคือเจอทุกวินาทีเลยคุณผู้ชม นี่อะไรอะพุ่มดอกไม้ อ๋อพรางตัวโอ้โหและยิงโคตรยาก เนี่ยมองไม่เห็นตัว โอ้ยยัง เอาแจกกระสุนหมด โอ้ยกูอย่างชอบเลยพุ่มไม้ อย่างชอบเลย อายกระสุนนั้น เอ้า แม่งไอ้ เอาออกพอมึงกับกูเฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะเนี่ยโอ้ยแม่งควายควายสองโอ้ยคุณผู้ชมอะไรครับเนี่ย เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนโอ้โหยันแค่ข้างหน้ากูเลย สายก็มีครับเสียงทางซ้ายโอ้โห กูอยากตายกูอยากโอ้โหหน้าก็มี โอ้โหแม่งเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมนี่แม่งซอมบี้ปะเนี่ยเข้าผิดเกมปะเนี่ยกูเล่นเกมซอมบี้ปะ กูจะให้โอกาสมีครั้งเดียว ถ้ามึง โอเคกูเปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ ตัวเองจะตุ๋ยเขาเหรอ โอ๊ยแม่งยิงไม่โดน โอ๊ยทำไมมันยิงยากจังวะโอ๊ยกระสุนหมด โอ้คุณผู้ชมผมไม่เหลือกระสุนเลยตอนนี้ผมไม่เหลืออะไร มา รู้จักนายหอยทมินไหม มึงมา กูจะฆ่ามึงให้หมดด้วยมีดนี่แหละ มึงไปไหน มึงไปไหนมึงไปไหนมึงยิงกูเหรอ มึงยิงกูใช่ไหมมึงยิงกู ตัวซ้ายไม่สน ลา มึงใช่ไหมใช่ไหม กูบ้าแล้ว มึงไปไหน เชี่ยไม่โดนไอ้เชี่ยไม่หลบ ไปไหน ไม่ไง ตามยิงกูอยู่นั่นอ่ะกูขอเลยกูขอเลยกูจะปิดมึงด้วยมีดเนี่ยกูจะปิดมึงด้วยเอ้า มีกระสุนอยู่ เก็บมาตอนไหนวะ ขวา เหลือสองตัวขออนุญาตนะครับลูกผู้ชายอ่ะอยู่ต่อหน้าผู้หญิงอ่ะพี่ไม่ใช้หรอกกระสุนอ่ะแต่พี่จะฟันหนูให้ยับเลย พร้อมหรือยังลูก เอาก่อนทีนึง สองไม่โดนไม่โดนเชี่ยแม่งหลบ เชี่ยแม่งหลบโคตรเก่งเลย โคตรเหนื่อยเลย โทษนะครับ กูเล่นเกมอะไรครับเนี่ย ประสาทจะเสียเจ็บคอไม่ไหวเลยยี่ตัวแม่งมันอ่ะ ยิงบอทไอ้ไม่ใช่ยิงคนมันเลยคุณผู้ชม นึกว่าเล่นโหมดซอมบี้นี่ คุณผู้ชม part หน้าใครอยากดูเดี๋ยวผมจะซื้อตัวอาจจะละลิงใครอยากดูพุ่มไม้ขอ 50,000 ไลค์ เดี๋ยวมาเจอกันวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับยังไงฝากแชร์ต่อ ฝากกดไลค์ เจอกัน อะไรวะเนี่ย